ครับก็สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นงานซ่อมกริดไทอินเวอร์เตอร์ 1000 VA ของ SUEOR นะครับ แต่คลิปนี้ต้องเริ่มตั้งแต่แกะกล่องเพราะว่า มันไม่รู้จะเสียหายหรือเปล่านะฮะก็เดี๋ยวถ่ายคลิปตั้งแต่แกะกล่องเลย อุปกรณ์ พวกนี้นะครับ ก็ ถ้า ลูกค้าท่านอื่นจะส่ง กิจ ตัว SUEOR มาไม่ต้องส่งพวกนี้มานะครับเพราะว่ายังไงผมก็ไม่ได้ใช้งานไม่ได้ใช้นะครับเพราะว่าผมมีอุปกรณ์ พวกนี้อยู่แล้วนะครับ พอส่งมามันจะเพิ่มน้ำหนัก อาจจะมีผลกับค่าส่งด้วยก็ไม่ต้องเอามาและอาจจะ เสียหายได้ด้วยนะครับถ้าส่งมาแบบนี้ ไม่ได้ห่อกันกระแทกนะครับก็ส่งเฉพาะตัว กิจไทยมาอย่างเดียวพอนะครับเอาแค่ตัวกิจไทยอย่างเดียวพอ โอเคนะครับก็ ไม่มีความเสียหายใดๆตัวนี้ ส่งมาจากจังหวัดกาญจนบุรี ลูกค้าแจ้งว่าเปิดอาการเปิดไม่ติดนะครับลูกค้าเปิดฝาดู แล้วถ่ายรูปมาให้ดูปรากฏว่ามีมดเพียบเลยมดเข้า นะครับแต่ผม ไม่รู้ว่าลูกค้าก็เป่ามดออกไปหรือยังนะครับ เปิดฝาออกมาแล้วนะครับมดก็ ไม่มีแล้วนะฮะลูกค้าน่าจะเป่าออกไปแล้ว ก็ยังมีเหลืออยู่บ้างนะครับตามขามอสเฟตนะครับ ขาไดโอดตัวนี้นะฮะ เบื้องต้นผมเช็ค ขั้ว DC input ไม่ช็อตนะครับแล้วก็ฟิวส์ทางฝั่ง AC ที่อยู่ตรงปลั๊กนี้ก็ไม่ขาดนะครับ ก็เดี๋ยว ผมจะทดลองจ่ายไฟ DC เข้าทดสอบดูนะครับว่า มันเป็นยังไงนะฮะตัวเครื่อง มีการกินกระแส ยังไงนะครับหรือว่าไม่มีการกินกระแสเปิดสวิตช์แล้วมีอาการยังไงนะฮะเดี๋ยวลองดู จ่ายไฟที่ 42 โวลต์นะครับ นี่นะครับ 42 โวลต์นะฮะ เบื้องต้นตัวเครื่องก็ไม่ช็อตนะครับ นี่นะฮะเดี๋ยวดูกระแสต่อมันสักครู่นะฮะนี่นะฮะ 0.0 แอมป์นะครับไม่มีการช็อต เดี๋ยวผมจะลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไฟเขียวไฟแดงไม่ติดนะครับ หมายความว่าเครื่องเปิดไม่ติดนะครับแต่ว่า ตัวเครื่องเมื่อเปิดสวิตช์มีการกินกระแสนะครับอยู่ที่ 0.04 แอมป์นะครับก็แสดงว่า มันไฟมันเข้าวงจรอยู่นะฮะ ถ้าไฟไม่เข้าวงจรเปิดสวิตช์จะเป็น 00 แอมป์นะครับอันนี้เป็น 0.04 นะครับ ตัวนี้นะครับก็อาจจะเจอแจ็คพอตอีกตัวหนึ่งก็เป็นได้นะครับ มดเข้าทำให้ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์หรือ CPU เนี่ยเสีย อาจจะเป็นไปได้นะครับผมก็ ยังไม่ได้เช็คอย่างละเอียดนะครับ เดี๋ยวจะแนะนำเบื้องต้นนะครับในการเช็คว่า อาการเปิดไม่ติดเนี่ย เครื่องท่าน MCU เสียหรือเปล่านะฮะเพราะว่า เช็คด้วยตัวเองถ้ารู้แล้วจะได้ไม่ต้องส่งมาให้ช่างนะครับเพราะว่าส่งมาก็ซ่อมไม่ได้มันจะเสียค่าส่ง นะครับโดยใช่เหตุถ้าเราเช็คเองได้เนี่ย นะครับก็ จะได้ไม่ต้องส่งมา คือการเช็คเบื้องต้นนะครับกริดไทอินเวอร์เตอร์ยี่ห้อ SUOER เนี่ย มันจะมีจอถ้าเราซื้อใหม่เนี่ยมันจะมีจอแสดงผลด้วยนะครับ ก็โดยส่วนใหญ่แล้ว เพื่อนๆที่ต่อใช้งานก็จะเสียบจอแสดงผลกันแทบทุกคนแหละนะครับ ก็คือเมื่อมันเปิดไม่ติดปั๊บเราอยากรู้ว่า MCU มันเสียหรือเปล่านะฮะแต่ผมเสียบจอให้ดูนะครับมันจะมีอาการดังนี้ก็คือเปิดเครื่องเครื่องเปิดไม่ติดนะครับแต่เราเปิดสวิตช์ on เครื่องแล้ว ไฟหน้าจอติดแต่ว่าไม่จอไม่แสดงผล อันนี้ แทบจะ 100% เลย MCU น่าจะเสียนะครับ คือจะบอกว่า 100% ก็ได้นะฮะ แต่ว่าถ้าเปิดเครื่องไม่ติดเปิดสวิตช์แล้วไฟหน้าจอก็ไม่ติด ก็อาจจะเป็นในส่วนอื่น อาจจะเป็นในส่วนของภาคไฟเลี้ยงนะครับ แต่ว่าถ้าเปิดสวิตช์แล้วไฟหน้าจอติด เครื่องไม่ติดไฟเขียวไฟแดงไม่ติดก็แสดงว่า แทบจะ 100% MCU เสียนะครับ อาการนี้ ผมยังไม่สามารถซ่อมได้ในเกี่ยวส่วนของ MCU นะฮะเดี๋ยวลองดูนะครับ ตัวนี้ เปิดสวิตช์แล้วไฟหน้าจอจะติดหรือเปล่านะครับ เปิดสวิตช์แล้วนะครับ ไฟ ตัวเครื่องไม่ติดดูไฟหน้าจอนี่หน้าจอนะฮะ นี่นะครับ ไฟหน้าจอติดนะครับ แต่ว่า ไม่มีการแสดงผลใดๆ อันนี้ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ แทบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะฮะ MCU เสีย ไฟหน้าจอติดหมาย ความว่า ชุดไฟเลี้ยงเนี่ยปกติ เพราะว่าตัวไฟหน้าจอตัวหน้าจอตัวเนี้ยใช้ไฟเลี้ยง 5 โวลต์ เป็นไฟชุดเดียวกับไมโครคอนโทรลเลอร์ เมื่อจอติดแสดงว่ามีไฟเลี้ยง 5 โวลต์นะครับ เมื่อมีไฟเลี้ยง 5 โวลต์ ไม่มีการแสดงผล เครื่องไม่ติด แสดงว่าไมโครคอนโทรลเลอร์ไม่ทำงาน นะครับ ก็คือ ตัวไมโครคอนโทรลเลอร์เองอาจจะเสียหรือว่าอาจจะเสียในส่วนของเฟิร์มแวร์มันอาจเฟิร์มแวร์อาจจะล้มเหลวนะครับ แต่อาการนี้ยังไม่สามารถซ่อมได้นะครับสำหรับตัวผม เพราะว่าผมไม่มีตัวเฟิร์มแวร์ที่จะเขียนเข้าไปนะครับ อุปกรณ์ ที่จะใช้ในการเขียนเฟิร์มแวร์มีพร้อมทุกอย่างนะครับ แต่ว่าไม่มีขาดตัวเฟิร์มแวร์อย่างเดียว ถ้ามีตัวเฟิร์มแวร์ก็อันนี้ไม่ยากเลยนะครับ มีลูกค้าเคยแชทมาถามนะครับ ลูกค้าที่เคยส่ง กริดไทอินเวอร์เตอร์มาซ่อม แล้ว ไมโครคอนโทรลเลอร์เสียแล้วก็ ขอรับเครื่องกลับ ผมก็ส่งเครื่องกลับไป แล้วลูกค้าก็ แชทมาสอบถามว่ามี ช่างที่สามารถทำได้นะครับ สามารถที่ แก้ไข ในกรณีของไมโครคอนโทรลเลอร์เสียได้นะครับ เขาคิด ค่าซ่อมอยู่ที่ 1,500 แพงไหม คุ้มไหม อันนี้ก็ตอบยากนะ ถ้าถามผมนะครับ มันอยู่ที่คนคนนั้นนะฮะ ว่า ประเมินเอาว่า 1,500 ซ่อมมา มันคุ้มหรือเปล่า บางคนอาจจะซ่อม บางคนอาจจะไม่เอา เพราะว่า 1,500 ก็ถือว่าเงินก็เยอะพอสมควรนะครับ แต่บางคนก็อาจจะทำนะ เพราะว่าผมก็มีลูกค้าหลายคนที่ ส่งกริดไทมาซ่อม ซ่อมแล้วเสีย ซ่อมแล้วเสียจนราคาซ่อมเกินราคาเครื่อง แต่ว่าเขาก็ยังซ่อมอยู่เรื่อยๆนะครับ ก็บอกไม่เป็นไร ก็ซ่อมไปเรื่อยๆ คุ้มไม่คุ้มไม่เป็นไร ถือว่าเป็นประสบการณ์บางท่านก็คิดแบบนั้นนะครับ แต่บางท่านก็ ค่าซ่อม 600-700 ก็มองว่าไม่คุ้มก็ไม่ซ่อมแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ 1,500 ถ้า เจ้าของเครื่องคิดว่าโอเค พอที่จะฟักจ่ายได้ก็ทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเจ้าของเครื่องคิดว่าเดี๋ยวซ่อมมามันอาจจะเสียอย่างอื่นอีกอาจจะ อินเวอร์เตอร์ช็อตอาจจะ converter ช็อตอย่าซ่อมดีกว่าก็ไม่ต้องซ่อมก็ลองประเมินดูนะครับ ก็ผมก็บอกไม่ได้นะฮะว่าคุ้มไม่คุ้มควรจะซ่อมหรือเปล่านะฮะ ก็โอเคนะครับสำหรับตัวนี้ ไมโครคอนโทรลเลอร์เสียนะครับ ผมไม่สามารถที่จะซ่อมได้นะครับแต่ อาจจะมีช่างที่ซ่อมได้นะฮะแต่ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่า เป็นช่างท่านใดก็ลูกค้า อยากจะลองก็ต้องลองไปหาข้อมูลดูว่าท่านใดช่างท่านใดซ่อมได้นะครับสำหรับตัวนี้ ซ่อมไม่ได้ก็เดี๋ยวต้องประกอบกลับนะครับเดี๋ยวต้องคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งว่าจะ รับเครื่องกลับหรือว่าจะทิ้งไว้นะครับ ถ้าทิ้งไว้ ก็ อาจจะ วันข้างหน้าผมอาจจะทำได้หรืออาจจะทำไม่ได้ก็ อันนี้ก็ยังไม่ทราบนะครับแต่ว่าถ้าทิ้งไว้ผมก็จะเก็บไว้ นะฮะเก็บไว้อย่างเครื่อง ด้านล่างนะฮะ นี่นะครับ ตัวนี้ไมโครคอนโทรลเลอร์เสียทั้งหมดนะฮะ น่าจะเกือบ10เครื่องแล้วแหละที่ลูกค้า ฝากไว้นะครับทุกเครื่องจะมีชื่อกับเบอร์โทรของลูกค้านะครับเพราะว่าถ้าสักวันหนึ่งผมสามารถที่จะ แก้ไขได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะติดต่อกลับไปนะครับส่วนลูกค้าจะเอาไม่เอาอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ว่า ถ้ายังแก้ไขไม่ได้ก็จะวางไว้แบบนี้นะฮะ เครื่องเหล่านี้นะครับอุปกรณ์อะไร ลูกค้าผมไม่เคยถอดเอาไปใส่เครื่องอื่นก่อนนะครับต้องแจ้งไว้ด้วย เดี๋ยว บางท่านจะหาว่าผมยำเอาอะไรพวกนี้ไปใส่เครื่องอื่นอะไรพวกนี้ยังอยู่ครบนะครับ อะไรยังอยู่ครบไม่เคยถอดนะฮะไม่เคยถอดเอาอะไรลูกค้าไปใส่เครื่องอื่นนะครับ ก็โอเคนะครับตัวนี้ เจอแจ็คพอตมดเข้า MCU เสียนะฮะ ในส่วนของฝั่ง AC ก็ไม่ช็อตนะไม่ช็อต DC ไม่ช็อตนะฮะเสียแค่ MCU อย่างเดียว ถ้าสามารถ ซ่อม ตัว MCU ได้นะครับก็จะกลับมาใช้งานได้นะฮะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเนื้อหาในคลิปผิดพลาดประการใดขออภัยเพื่อนๆด้วย ก็คลิปนี้ลากันเพียงเท่านี้สวัสดีครับ